就可以看到农场喽。
สองชนิดนี้ลิงกับหมาเป็นเพื่อนกันลูกเปิดเดินไปเดินมาปักคุงเจอปัญหา ปักคุงไปเจออะไร ไปเจอสิ่งหนึ่งที่ดุเหมือนกันลูก สุนัขหรือหมา หมาตัวนี้คือเจ้าถิ่นลูกปักคุงเขาไม่ค่อยถูกกับสุนัข ลิงเริ่มไปอยู่ข้างหลังหมาแล้วลูกแสดงว่าอาศัยเพื่อนเป็นสรณะ
居然敢是狂吠！
มันก็ไป นี่คือเจมส์ครับ เจมส์ก็เป็นหมาแต่เป็นหมาหน้าตาน่ารักไหมลูก น่ารักไหมลูก หน้าตาที่เลยน่ารักอีกแบบหนึ่ง เสร็จแล้ว เจมส์กับปักคุงลิงกับหมาวางแผนกันว่าเราต้องผ่านปัญหานี้ไปให้ได้
小庞因为害怕，根本就不敢继续往前。
เขาก็เลยวางแผนร่วมกันลูก
结果，
เขาวิธีวางเลยมันก็เลยบอกว่าเราทำเหมือนไม่เห็นอะไร สยบความกลัวครับ แล้วก็นับ1 ถึง 3แล้วก็วิ่ง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับวิ่งครับวิ่ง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  แต่ ลิงวิ่งเข้าป่าแสดงว่า
詹姆斯杰自己
เนี่ยมันวิ่งเข้าป่าลูก มันวิ่งมาอย่างนี้200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันกลัวอะไรกลัวหมาลูก
先跑了过去，
มันก็วิ่งเข้าป่าเหมือนเดิม
只剩小庞独自被留在原地。
เสร็จแล้วพับมันก็วิ่งมา ปักคุงบอกว่า เราผิดแผนครับ
这时候，
เมื่อเจอปัญหาปักคุงใช้อะไร ใช้ปัญญาลูกแสงสว่างทางปัญญาเกิดขึ้นดังพิง นั่นหมายความว่าปักคุงต้องใช้วิชาที่เคยเรียนมาลูก
这时候，
วิชาอำพรางกายลูกอำพรางกาย มันทำไงรู้ไหมวิชานี้เรียนมาจากไหนครับ
小庞，你在做什么？
นี่ครับวิชาอำพรางกายลูก ทั้งหมดปรบมือ ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้ง ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ อันนี้เป็นวิชาอะไร วิชาหายตัววิชาบังกายลูกเวลาครูตามหาเราไม่เจอแสดงว่าเราเรียนวิชานี้มันก็เริ่มได้ผลครับ
啊！居然躲在竹篮子里头。
หมาหาไม่เจอครับหมางงเอ๊ะมันหายไปไหน ได้ผลครับ ปักคุงเชื่อในวิชาของตัวเองแล้วก็นั่งลง ค่อยๆเดินปั๊บแล้วก็นั่งลง แล้ว